ซืสส้อตลาดได้เออบ๊วยแล้เนาครับเ่าเราจะซื้ออย่างใเรือมันมูลุดขึ้นนะตลาดเซกองซื้อตลาดนี่กับบ๊วยหูแต่ว่าตลาดเซกองเนาะตลาดท่าซื้ออย่างตลาดเซกองอะไรเนาะเปิดสิบเจ็ดคน เจ้าที่เห็ดสอยเหรอเจ้าเลยดิมีคนอยากได้ลายย่งมาเมาใหอยนดงมาเมาให้แล้วเนี่ยเด้อทุกคนมีราคาสูงให้ก็มีคนสิใครแายให้แข็งสูงเด้อตางแข็งนี่อย่างทั้งเป็นแม่ค่ะทั้งเป็นผู้ถ่ายเนาะมายืนไปกันแม่แหล่แม่แหล่มาถ่ายเพื่อนก็ต้องได้ขายเพื่อนนำเนาะทุกคนมาขายเห็ดอีบอนี่ก็ได้ เฮ็ดบ่จันลวได้อียังเฮ็ดเพาะบ่กมันไปลาดเฮ็ดเพาะไอ้บ่นะคะเฮ็ดเพาะเด้อนี่เดินดิสากขาเก่า <laughs> ขี้ขานลงแล้วไปลาดเฮ็ดเพาะเมื่อยเลยเจ้ามามาถ่ายอวันตลาดเดี๋ยนี่บ่ไปถ่ายอยู่ป่าข้าน่ายไว้อยู่ป่าเนาะไปหาถ่ายที่อยู่ป่าข้าน่ายอะไรบ่กไว้พมยืงผมยองข้าน่ายขมบกเขา่าป่าขมเมืงง่อย หอ,อยนี่เด้อหอยกระมีเด้อทุกคนใครมักหอยหัวใหญ่หัวหน่อยมีเบิร์ดนี่หอยใหญ่หอยหน่อยหอยแกะแล้วพันแกะกระมีนี่หอยจูบปตุพันแกะนี่หอยสวยๆวยไปกล้องซิปท่นเก็บเด้อทุกคน แม่ข้ากับตึงตึงนี่ตึงคือหัวหอยนี่ยังสวยอยู่เนาะสวาแถวกระยาแถาคล้ายหอยจ้าคล้ายหัวหอยเด้อคล้ายหัวคล้ายมักหัวใหญ่ก็เอาเนาะนี่เนาะเอาตาออกเบิ่ดเรียบร้อยได้หน่เนาะตาออกเบิ่ดเรียบร้อยอืมยังสบาย บอได้แซ่แค่หฮะกระแล่เอาเส้าอ,อนี้เป็นบอ่อตุ่มเห็นเห็นแก่อยู่ขี่รถไก่กําลังแล้วแ,แล้วก็มาปรับหลุดนี่เน,ะนาะแม่เน็ตอยากรุด,เน,ดเน็ทรุดเป็นบาทนี่ไล่สอดสิขาสมงอลไรยังในขึ้นจอมีแต่ร์ส้าสามนาทีอีกเลยอาว็ดปวกเบ้ยออ่อนช้อยเลยร้อยแสนแปดมาใหม่อีกแล้วดิ มันมาได้อีแลได้เฮ็ดอีแลแล้วก็ได้นี่หลับงามขนาดเด้ของเราก็ได้ตีแกงดาส้มแกงโล1 8 0ังตนั้นบ่ฮอดโลมีแบบบ่ฮอดโลมีแต่เฮาถ้าติดแลเลือกแลมันสิเอากเลือกเอาตัวน้อยใหญ่ๆ18 มีาักกินเยอะจะเหลือเอาตัวน้อยตัวตัวใหญ่สิมันกินแต่งามมาผสมบ้านนั่นบ้านจ้ะไรบารลวีลืมไปลื้อบารละวี่เราบอกว่าบาละวีเด้่ข้ามเจ้าคลองเราเมื่อกี้เราบารละวีหนาดอกใหญ่นี่หนักดอกไหมที่ดินลายที่แล้เขาก็ให้คู อัวเจ้าเด็กใรอยดอกเจ้าฮนขายห้อยประจำเด้ขายอยกแพะละมากกนตัวแล้วมอะไรอเด็ดเห็ดปูกเ็ดปูกเนะนกมาถ่ายของเราเสือนี่มาถ่ายนี่แล้วก็ได้เส้าเสือสีบัวลละตัวบ้านนยราคาตางานเพชสิบพัน มีมาแล้วจะคล้องให้ปวกคนนี้ดิมาส้อซอยเนี่ยเลอเาเขาจะเลือกแล้วเขามาตั้งเยอะเขามาร์สคนแหนมาสัน เราเียเลยใครเอามาเอาไปสูบคนในรัฐเแต่ปลาแตดงเลยทครสิคูดเเออไปง